สวัสดีค่ะ CSF02 เฟริน นางสาวธัญชนก สีโอ อายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชั้นปีที่ หนึ่ง ค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะ ก็คือการควงคทานั่นเองค่ะ เพราะหนูเป็นคทากรของศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ดูนุบนิบจากภายนอกนะคะ แต่ภายในจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสนิทก็คือเป็นคนที่พูดมาก แล้วก็เป็น extrovert ที่แบบว่ารั่วๆเลยค่ะ หนูคิดว่าเสน่ห์ของหนูคือดวงตาค่ะ เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ครอบครัวหนูนะคะ มี สี่ คนค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ หนูค่อนข้างที่จะสนิทกับคุณแม่มากที่สุดค่ะ เพราะว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง ส่วนคุณพ่อเนี่ยจะเป็นตัวปล่อยมุกค่ะ พาหนูทำอะไรแบบบ้าๆบอๆ ซึ่งก็สนุกดี ส่วนพี่สาวนี่ก็คือ สามวันดี สี่วันไข้ค่ะ ตีกันบ้างแต่รักกันมากกว่า สิ่งที่ทำให้ครอบครัวภูมิใจก็คือ หนูเคยได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งหนูก็ภูมิใจในรางวัลนี้มาก แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการ support ทำให้หนูได้รางวัลนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้ครอบครัวหนูเสียใจก็คือการที่หนูไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ ก็คือทำในสิ่งที่คนอื่นบอกให้ทำจนบางครั้งกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าหนูตัดสินใจเองว่าจะทำอย่างนี้แล้วหนูล้มเหลวขึ้นมาจริงๆ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นผลจากการกระทำของหนูอะค่ะ หนูก็ต้องยอมรับมันอย่างน้อยหนูก็ล้มด้วยตัวเองไม่ได้ล้มด้วยคนอื่นค่ะ เรื่องที่พีคที่สุดของหนูนะคะ ก็คือเรื่องตดในห้องสมุด หนูว่าเปิดเพลง ปกติหนูจะเป็นคนเปิดเพลงเสียงดังมาก แล้วคือจังหวะนั้นอ่ะเป็นจังหวะที่เพลงหยุดพอดี แล้วหนูก็ตด แล้วหนูก็ได้ยินเสียงตัวเอง มันดังมาก แล้วหนูก็คิดในใจ ถ้าหนูได้ยินเสียงมันดังขนาดนี้ แล้วคนรอบข้างอ่ะคงแบบ คือหนูไม่อยากจะคิดเลย หนูก็เลยเนียนๆแบบว่าทำก้มๆแล้วก็รีบเก็บของออกไป ที่หนูมาประกวด Campus Star เพราะว่าหนูรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่หนูจะได้ก้าวออกมาจาก safe zone ตัวเองมาทำลองทำอะไรใหม่ๆ เหมือนเป็นการค้นหาตัวเองอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะรุ่งทางนี้หรือไม่ แต่ว่าอย่างน้อยหนูก็ได้ลองทำ หนูอยากอยู่จุดที่หนูได้ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็มีคนจดจำหนูได้ในทางใดก็ทางหนึ่งในทางที่ดีนะคะ ในวันที่หนูจากไปแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากติดตามเฟริน CSF02 และเพื่อนๆ ใน Campus Star The Reality Series ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย สองโมงที่ช่อง MONO29 ด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ